ฮัลโหลทุกคน วันนี้เรามาลองใช้เบ็ด Brick กันค่ะ คือว่ารูปลักษณ์เขานะคะ มีแชทบอกว่าเหมือนค้อนเรนฮาร์ดใน Overwatch เลยเอ้ย คล้ายจริง แล้ว stat เขาจะเป็นค่าดึงคือศูนย์น้อยนะคะ น้อยเลยจริงของจริง คือว่ายังไงก็ต้อง hasty นะทุกคน Fix Enchantment ค่าโชค เจ็ดสิบห้า ปุ่มควบคุมบาร์ ศูนย์จุดสามห้า อันนี้โคตรใหญ่ใหญ่กว่าเบ็ด Seraphic อีกนะ ยืดหยุ่น สามสิบห้า รับน้ำหนักได้ infinity ไม่จำกัดคน และสายเบ็ดยาวประมาณ สองร้อย เมตรค่ะ ถ้าใครอยากลองปีนขึ้นที่สูงนะคะ แล้วหย่อนเบ็ดลงมาตกปลาเนี่ยก็คือไม่มีปัญหาเลยนะคะ ถือว่าค่าโชคโดยรวมไม่แย่นะ แล้วก็ยืดหยุ่นและควบคุมเขาสูงพอสมควรนะคะ และยังมี passive ติดตัวคือ เวลาตกปลาจะติด Mutation Started หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือตกติดตลอดเลยนั่นแหละ แล้วก็ Mutation เนี้ยเขาจะขายปลาได้ สอง เท่านะทุกคน ซึ่งตอนนี้เราก็นำ Brick ไป Enchant Hasty มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คิดว่าต้องใช้เหยื่อเพิ่มค่าดึงด้วย เดี๋ยวเราจะใช้ Rabbit Catcher นะคะทุกคน ซึ่งเหยื่อตัวเนี้ยเขาจะช่วยค่าดึงเพิ่มมาถึง สามสิบห้า เลย อันนี้หาได้จากกล่องเหยื่อ common ปกติหรือว่าเป็นกล่องแดงก็ได้ค่ะ นี่เลยทุกคนปลาที่เราตกได้ก็จะออกแนวเลโก้นะคะทุกคน อย่างตอนนี้เราตกได้ปลาหมึก คือว่าปลาหมึกดิ้นมาก นี่เลยทุกคนเป็นแบบปลาหมึกเลโก้ หน้าตาประมาณนี้นะ ดีเมกาโลดอนก็มีทุกคน มีแชทถามเข้ามาว่า NPC พี่มินิชไม่เจอเลย ใครที่หาพี่มินิชไม่เจอนะคะ ตรงนี้เขาจะมาตอนฤดูร้อนนะทุกคน จากเวลาตอนนี้เนี่ยเป็น เจ็ด ชั่วโมงนะคะ ซึ่งตอนลงคลิปไปแล้วอาจจะเหลือเวลาแค่นิดเดียวเราก็ได้ ยังไงก็ลองมาทำ quest กันดูนะคะทุกคน หรือว่าสามารถเม้นสอบถามกันได้นะ เอาล่ะวันนี้ทุกคนคิดยังไงกับ stat ของเบ็ด Brick กันบ้างคะ ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะ เดี๋ยวยังไงวันนี้เราลากันไปเท่านี้ก่อน แล้วก็เจอกันใหม่คลิปถัดไป หากชอบกดไลค์ ใช่กด sub สวัสดีค่ะ